บาทกราบสวัสดีแม่บองปูนกรุบกรุบคเนียวันนี้จะให้ดูวิธีการทำน้ำยาล้างจานนะครับ ทำเป็นนะครับ เพราะว่าสมัยเรียนอยู่ที่กันทรลักษ์ศรีสะอโศกนะครับ อยู่ฐานแชมพู1เทอมเต็มๆนะครับ อยู่จน สันมือตรงนี้นะครับ ด้านนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ทำกับอาจารย์ฝนไทยนะครับ ชาวหินฟ้านะครับ เวลาที่เราทำหกหรือทำ ผิดพลาดในขณะกวนหรือกรอกแชมพูเนี่ย ก็จะมีเสียงอย่างนี้นะครับแปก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  จนกว่าเราจะจำนะครับ ดีนะครับ ได้ฝึกหลายอย่างเลย แต่ที่สำคัญคือได้รู้วิธีการทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า น้ำยาสระผม ครีมนวด สบู่เหลวนะครับ ทุกอย่างใน เทอมหนึ่งนั้น เกลี้ยงเลยนะครับ ตอนนี้ก็จำได้บ้างลืมบ้าง แต่ไอตัวที่นี้ น้ำยาล้างจานเนี่ยจำได้นะครับ ตอนทำอยู่ที่นั่นก็ ท่านอาจารย์ท่านให้เราแช่ขี้เถ้าใช้ขี้เถ้านะครับ แล้วก็แช่น้ำนะครับ แล้วก็เอารอจนตกตะกอนเอาน้ำใสๆมาคนกับ N70 ตัวนี้นะครับ น้ำเกลือ ต่างๆ เตรียมไว้มีน้ำเกลือน้ำหอมกรดมะนาว หลายตัวยังไม่มี F24 ยังไม่มีอะไรพวกนั้นนะครับ สมัยทำแรกๆ ก็ล้างดีนะครับใช้ดี ทีนี้พอโตมาเราก็ประยุกต์ไง นะครับ ประยุกต์เวลาที่จะทำขายอะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องให้ทำเสร็จแล้วให้มันออกใสๆเหลืองๆแล้วแต่ใส่สีเนาะแต่ว่าถ้าเราทำใช้เองเน้นคุณภาพเป็นหลัก ภาพลักษณ์เอาไว้ทีหลังนะครับ ซึ่งได้สูตรนี้มานะครับ ได้วิธีการเพราะทำลองดูแล้วนะครับ ใช้ได้ผลดีกว่า เป็นแช่น้ำด่างธรรมดานะครับ คือไม่ต้องแช่นะครับ ใช้ขี้เถ้าในบ้านนี่แหละ นี่ ร่อนดีๆเลยนะครับขี้เถ้านี้ยังไม่ใช่ขี้เถ้าเกรด A นะ เป็นขี้เถ้าที่ ยังไม่สุดๆ ถ้าได้ขี้เถ้าแบบจากไม้ล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีเศษดินเศษอะไรปนเนี่ยจะสุดยอดมาก แล้วก็อันนี้ไม่ต้องแช่นะครับขี้เถ้าไม่ต้องแช่ ใช้ขี้เถ้าแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็เกลือทะเลนี่นะครับ น้ำเปล่า N70 นี่นะ โดยใช้อัตราส่วน1ต่อ1คือใช้ตัวนี้ตวง ใช้ขันตวง นะครับ น้ำ3ส่วนขี้เถ้า ร่อนแล้วนะครับ ก็3ส่วน แล้วก็ N70 3ส่วน เกลือ ลดหน่อยใช้2ส่วนนะครับ4ตัวนี้ คลุกเคล้าปั่นให้เข้ากัน นะครับ ก็จะได้น้ำยาล้างจานใช้ทันทีไม่ต้องรอ ให้ ฟองหมดแล้วกรอกเข้าขวดไม่ต้องเป็นแบบครีมครีมนะครับ ล้างคราบมันออกดีมากนะครับออกดีมากเลย เนี่ย ไอตัวขี้เถ้าตัวนี้แหละเป็นตัวสำคัญเลยนะครับ ถ้าเราไปแช่น้ำแล้วเอาใช้แค่น้ำด่างเนี่ย มันก็ล้างดีระดับหนึ่งแต่ถ้ามี ขี้เถ้าแบบนี้ปนเข้าไปด้วยนะครับ เอาไปล้างคราบมันล้างจานถ้วยจานชาม โอ้โห ไม่ต้องห่วงคราบมันออกดีมากนะครับคราบไขมันต่างๆหลุดดีคราบสกปรกไม่ต้องพูดถึงนะครับ และผมก็ลองเอาสูตรนี้ไปซักผ้าดูนะครับ ซักผ้าสะอาดมาก นะครับวิธีการง่ายๆ นี่ N70 อยู่ในนี้แล้วนะครับ N70 อยู่ในนี้แล้ว เราก็ ใส่ขี้เถ้านะครับ N70 1ส่วนขี้เถ้า1ส่วน อันนี้ขี้เถ้าตัวนี้นี่ ร่อนแล้วนะครับ เกลือนะครับ เกลือใช้2ส่วน ก็คือ2ส่วนนี้ อันนี้นี่ชุดหนึ่ง ตวงพอกระตวงไว้แล้วนะครับ เทใส่เข้าไป เกลือนี่ก็ช่วยทำความสะอาดนะครับแล้วก็ทำให้ เป็นครีมข้นด้วย แล้วก็น้ำ นี่ เทใส่ไปเลย นะครับ จากนั้น นะครับ ปกติตอนทำที่ตอนเรียนนะครับจะใช้ไม้พาย แต่ ยุคใหม่นะครับเรามีสว่าน นี่ ปั่นให้ดูนะครับ พอปั่นให้เข้ากันเสร็จ ก็ใช้ได้เลย เอาไปล้างถ้วยล้างจานชามสะอาดดีมาก นะครับ ส่วนใครอยากจะใส่สีก็ซื้อสีมาใส่ อยากจะใส่น้ำหอม ก็เอาน้ำหอมมาใส่ แต่นี่เราใช้เองนะครับดิบๆเลยไม่ต้องปรุงแต่งสี ไม่ต้องใช้น้ำหอม นะครับ ใช้แค่วัตถุดิบที่เราต้องการให้มันทำความสะอาดจริงๆนะครับ อ้าวนะ อยากทำก็ลองดูแต่เธอเยอะได้ปะน้ำยาล้างจาน สูตรขี้เถ้า ขี้เถ้าเลยแหละ บาทกราบสวัสดีแม่องค์ปูน